ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการตนเองให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีคุณธรรม จริยธรรม รวมทั้งสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัวและชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์เห็นถึงความสำคัญดังกล่าวข้างต้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวให้โอวาท พร้อมกล่าวเปิดโครงการค่ายคุณธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์และให้โอวาทในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญค่ะ
จัดอบรมในครั้งนี้นะคะ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามวัตถุประสงค์ที่คณะโครงการได้จัดไว้นะคะ แล้วก็บัดนี้นะคะได้เวลาอันสมควรนะคะ ก็ ดิฉันขอเปิดโครงการค่ายคุณธรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ณ
พรก่อน ว่าในส่วนหนึ่งนี้ อาตมาภาพนี้ก็ หมายถึงว่า เรียนกศน.มาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือการศึกษาเล่าเรียนเนี่ย ถามว่า สนใจ ใฝ่ใจ เอาใจใส่ไหม มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นคือหมายถึงว่าการที่ เราจะมีความคือเจริญก้าวหน้า คือในการคือดำรงชีวิตเนี่ย ก็หมายถึงว่า ในส่วนหนึ่ง เรามันต้องมองในโลกเป็นปัจจุบัน คนด้วยการศึกษา หมายถึงมาเรียนรู้นี่แหละ แต่ละตำบลแต่ละตำบลนั้นก็จะมีสถานที่ คือกศน.ของแต่ละตำบล เพราะฉะนั้นแต่ละตำบลนั้นก็ต้องมีคือครูบาอาจารย์คือคอยเป็นแนะนำพร่ำสอน หมายถึงว่าทุกวันอาทิตย์ ก็จะมีโอกาสคือหมายถึงว่า ไปศึกษาคือเล่าเรียนกัน ในสถานที่ต่างๆแต่ละสถานที่ เพราะฉะนั้นคือหมายถึงว่า เราเป็นนักศึกษาก็ตาม หรือทำงานบริษัทก็ตาม หรือเรา ยังไม่มีตำแหน่งหน้าที่อะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นคือฝากไว้ หมายถึงว่า เรียน ให้รู้ ดู